ก้าวใหม่สู่ทศวรรษที่ 3 ของ TVBG หรือบริษัททีวีบูรพาจำกัด ร่วมกับอสมท จัดงานแถลงข่าวปรับภาพลักษณ์และรูปแบบใหม่ของสารคดีชีวิตคนค้นคนครั้งใหญ่ ภายใต้คอนเซปต์ People Story Inspiring the World ค้นหาเรื่องราวผู้คนส่งต่อแรงดลใจเพื่อโลก ต่อยอดรายการคุณภาพที่บอกเล่าเรื่องราวของคนมาตลอด 20 ปี สู่คนค้นคน The Explorer สำรวจผู้คนค้นหาความหมายชีวิต ร่วมฟังแนวคิดและวิสัยทัศน์ของการเดินทางครั้งสำคัญนี้ กับคุณกฤษณพล พงษ์ธนาวรานนท์ กรรมการผู้จัดการบริษัททีวีบูรพาจำกัด พร้อมด้วย คุณผาติยุทธใจสว่าง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการใหญ่บริษัทอสมทจำกัดมหาชน และคุณวศิน บุญญาคม ผู้อำนวยการฝ่ายนาย MCOT HD ติดตามรายการคนค้นคน The Explorer ออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา 13 นาฬิกาทางช่อง 9 กด 30
คือเราต้องการให้รูปแบบทันสมัยขึ้นนะครับ แต่ว่ายังคงเนื้อหาสาระที่เข้มข้นเหมือนเดิมครับ เราก็มี 4 พิธีกรที่มาช่วยในการที่จะทำตามหาผู้คน แล้วก็สำรวจเข้าไปในจิตใจของผู้คนมากขึ้น ตามแบบฉบับของทั้ง 4 พิธีกรครับ ยังคง character แบบเดิมอยู่ครับ
แน่นอนครับ คนค้นคนก็อยู่คู่กับช่อง 9 มานะครับ ก็ประมาณ 20 ปี ปีนี้ปีที่ 21 สู่ทศวรรษใหม่แล้วนะครับ
ครับผม
ที่ผ่านมาสร้างแรงบันดาลใจดลใจให้ผู้คนต่างๆ มากมายเป็น สิ่งที่อาจจะเป็นแบบอย่าง บางทีการค้นค้นคนเนี่ยนะฮะการที่ค้นเข้าไปในจิตใจ หรือในสิ่งแวดล้อมบริบทต่างๆเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนชีวิตสอนชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นใน chapter ใหม่ New Chapter ของคนค้นคน Explorer เนี่ยเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งความท้าทาย ทั้งในแง่ผู้ผลิตเอง สถานีเอง รวมไปถึงท้าทายคุณผู้ชมด้วย แต่ละคนตีความอาจจะต่างกันก็ได้ครับ ในบทสรุปของแต่ละตอนก็เชิญชวนนะครับให้ทุกท่านนะครับที่เป็นแฟนคนค้นคนอยู่แล้ว หรืออาจจะเป็นแฟนใหม่แน่นอนครับ 20 ปีผ่านมาคนกลุ่มใหม่ต้องได้ดูเพิ่มเติม อยากจะฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับสำหรับคนค้นคน Explorer ทางช่อง 9 กด 30 ครับ
ผมโบ๊ทนะครับ โบ๊ทนิธิหรือว่าโบ๊ท The Years ครับ ก็มาในรูปแบบของนักผจญภัยครับ ที่พร้อมจะท้าทายและเข้าไปสำรวจทุกคนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ใบตองจรีรัตน์เพชรโสมค่ะ ก็จะมาใน character ของสาวลุยที่เราจะมาเดินทางไปด้วยกัน แล้วก็ไม่ได้เดินทางเพื่อไปรับอย่างเดียว แต่เราไปแชร์กันด้วย Give and take
ใช่ค่ะอานาสุสุกรีค่ะ ก็เป็นนักสำรวจหรือว่านักเดินทางเพื่อค้นหาทางด้านจิตวิญญาณแล้วก็ความเชื่อค่ะ
สวัสดีครับ ผมโจอี้ชัยยุทธกิติชัยวัฒน์ครับ ก็จะเป็นตัวแทนของคนเมืองวัยรุ่นนะครับ ที่จะนำเสนอมุมมองของคนรุ่นใหม่ ให้ได้เข้าใจแล้วก็สนุกไปด้วยกันครับ กดดันเนาะ
จริงๆอ่ะด้วยความที่ตองคิดว่าพวกเราอะค่ะเพิ่งเจอกันครั้งแรกเมื่อ 2-3 วันที่แล้ว แต่ว่า energy อย่างหนึ่งที่เราเจอด้วยกันนั่นก็คือว่าเรามีความกดดัน เพราะว่ามันเป็นรายการแห่งตำนาน
อืม
แต่หลังจากที่เราได้เวิร์กช็อปกันไปแล้วอะค่ะ เราได้สร้างความเข้าใจใหม่แล้วว่าอันนี้คือรายการใหม่ คือ chapter ใหม่คือหนังสือเล่มใหม่ที่อยากจะให้ทุกคนนะคะร่วมกันค่อยๆอ่านไปด้วยกัน เพราะพวกเราเองก็จะร่วมกันเขียนด้วย แล้วก็ร่วมเติบโตกับรายการด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ
เป็นแบบนั้น
ใช่ครับ
ผมได้เหมือนใบไฟเขียวในการเป็น Explorer จากการเวิร์กช็อปนี้เลยครับ
อ่า
ถ้านึกถึงภาพคนค้นคนสมัยก่อนออกใช่ไหมฮะบรรยากาศความซีเรียสความแบบพิธีกรของรายการเนี้ยเพราะเป็นกิมมิคเป็น
อืม
iconic มากๆเงี้ย
อืม
มันกดดันแน่นอนถ้าบอกว่าเฮ้ยนายเป็นต่อสิอะไรเงี้ย ไม่ใช่ละการเวิร์กช็อปนี้มันทำให้แบบว่าทำให้เรารู้ว่าไม่ใช่เราคือเราสี่คน
เริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นใหม่ไม่ใช่พิธีกรเราคือ The Explorer
ใช่ครับ
เรานำเสนอในแบบของเราที่ต่างกันทั้ง4คน
ค่ะสำหรับในรูปแบบใหม่หรือว่าใน chapter ใหม่นะคะหนังสือเล่มใหม่ที่น้องตองได้บอกไปคุณผู้ชมก็จะได้เดินทางไปร่วมกันได้ร่วมค้นหาไปด้วยกันคำตอบที่ได้นั้นอนาก็ไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมจะได้คำตอบอะไรแต่อย่างน้อยที่สุดเรื่องราวในตอนนั้นๆนะคะจะได้มุมมองชีวิตได้แรงบันดาลใจได้ความสุขความทุกข์มันน้อยลงเพราะเราเข้าใจทุกอย่างมากขึ้นค่ะ
ขอเสริมเพิ่มเติมค่ะก็
ครับ
อืม
คือเนื่องด้วยต่อให้เป็นรายการใหม่ แต่หัวใจยังเป็นก้อนเดิม
อืม อืม
เพราะพวกเราทุกคนเชื่อว่าเราต่างเป็น inspiration ให้แก่กันและกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผู้ชมอะค่ะจะได้แน่ๆ
อืม
นั่นคือ inspire
อืม
ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตาม จะเป็น inspire ในการใช้ชีวิต จะเป็น inspire ในเรื่องของคำหรืออะไรก็แล้วแต่อะค่ะ แล้วนอกเหนือไปจากนั้นนั่นคือ รายการเราจะไม่แค่ on air หรือออนไลน์แต่จะเป็น
อืม
on ground ด้วยนั่นคือเราจะลง
ค่ะ
อืม
พื้นที่ไปทำกิจกรรม
อืม
ส่งต่อจากความถนัดของพวกเราแต่ละคนเลยค่ะ
อืม
อันนี้ก็ขออุบไว้ก่อนแล้วกันว่าจะมีอะไรบ้าง แต่ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นการเชื่อมโยงจากนอกหน้าจอสู่
อืม
ค่ะ
ของจริงค่ะ
ค่ะ
ทางผู้บริหารเขาอยากให้ว่าไม่อยากให้มองว่าคนคนคนเป็นเหมือนรายการทีวีตั้งแต่แรก พวกเราเป็นคนรุ่นใหม่เราขึ้นเหมือนเป็นรายการใหม่เลยมันคือ The Explorer ที่จะออกไปหาคำตอบด้วยกันคือมันอาจจะไม่ได้หมายความว่าพวกเรารู้อยู่แล้วว่าคำตอบนั้นมันคืออะไร แต่เราอาจจะได้บางอย่างที่เราอาจจะไม่เคยคิดหรือว่าไม่เคยรู้มาก่อนก็ได้เราจะได้รู้ไปพร้อมคุณผู้ชมอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ใช่เพียงแค่ทีวี มันจะเป็นอะไรอีกมากมายที่จะส่งต่อให้ทุกคนได้เดี๋ยวก็รอติดตามกันนะครับว่าจะมีในรูปแบบใดบ้างครับ
ใช่ค่ะ อย่าเรียกเราว่าพิธีกรค่ะ ให้เรียกพวกเราว่า
ใช่ นักสำรวจ
The Explorer ค่ะก็อยากให้ทุกท่านนะคะร่วมกันสำรวจเรื่องราวชีวิตของผู้คนไปพร้อมๆกันกับ
The Explorer
The Explorer ค่ะไปร่วมกันค้นหาไปร่วมกันทดลองแล้วก็ไปร่วมกันเรียนรู้บางทีคำตอบที่ทุกท่านได้นั้นก็อาจจะมาช่วยเป็นแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างให้กับชีวิตของท่านก็ได้ค่ะ
อืม ครับฝาก EP แรกด้วยออกอากาศวันที่ 8 ตุลาคมนะครับกฎหมายเลข
ใช่ค่ะ
30 MCOT HD นะครับวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงตรงครับ